五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 吃粮不管事 กินแล้วไม่ทำงาน 吃粮不管事 กินแล้วไม่ทำงาน 只拿钱不做事，比喻工作不负责 เอาเงินไปเฉยๆ แล้วไม่ทำงานอะไร เปรียบว่าไม่รับผิดชอบอะไรเลย 只拿钱不做事，比喻工作不负责 เอาเงินไปเฉยๆ แล้วไม่ทำงานอะไร เปรียบว่าไม่รับผิดชอบอะไรเลย จักรพรรดิเฉียนหลงไปเจียงหนานหกครั้ง เมื่อเขาได้ยินว่าภูเขาหลิงหยานในซูโจวมีทิวทัศน์ที่สวยงาม จึงอยากไปเยี่ยมชม มาที่เมืองมู่ตูที่เชิงเขาหลิงหยาน และพักอาศัยอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในชุดลำลอง เมื่อเจ้าของโรงแรมเห็นแผนกชิมอาหาร เขาจะชิมอาหารที่เฉียนหลงจะเสวย เพียงกินทุกอย่าง แต่ไม่ยอมทำงานอะไรเลย เขาคิดว่าเฉียนหลงต้องเป็นคนไม่ธรรมดาแน่ เขาจึงปฏิบัติต่อเฉียนหลงด้วยการต้อนรับที่ดี คนชิมอาหารจึงเป็นที่มาของคำว่า กินแล้วไม่ทำงาน ชื่อเหลียงปู้ก่วนซื่อ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ